โอเคครับ
อะไร
ข้อต่อไปครับ ข้อที่6ครับ ข้อที่6ครับ มา
ครับมีคนกดผิดครับ
อะไรนะครับ
ตอนที่ครูกดอัดนะครับ มันจะขึ้นให้เลือกว่า leave meeting กับ got it มีคนกด leave meeting เลยครับ
ไม่เป็นไรครูยังอัดได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเห็นอ่านอยู่
โอเค โอเคไม่พอดีครูอัดไว้บันทึกไว้นิดนึง อ่ะนักเรียนมาดูตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง11
ก็ง่ายเหมือนกัน
ต่อ ข้อที่6แล้วนะ11ต่อ13ช่องสี่เหลี่ยม ต่อ52พอเลขเยอะหลายคนก็มีความมึนอยู่บ้างมาดูดิ ชุดหลังครับต้องมาดูชุดหลังตรงนี้ครับ มันต้องคูณไหม
3 4
ก็13คูณ4ครับ คูณ4เข้าไปเพราะฉะนั้นชุดหน้าบังคับเลย ชุดหน้าก็ต้อง คูณ 4 เข้าไปด้วยครับจบเลยครับข้อนี้ตอบ
11 คูณ 4 เท่ากับ44
44ครับ 1,000 คะแนนครับผม ข้อต่อไปครับ9ต่อ21ครับ ช่องสี่เหลี่ยม ต่อ102ถามว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรก็ดูชุดความสัมพันธ์ของตัวหลังครับ มันต้องคูณแน่ๆ ถ้าไม่ดูสูตรคูณแม่21เราดูตรงไหนได้บ้างอ่ะ มีเทคนิคอื่นไหมอ่ะ เทคนิคของครูนะครูดูลงท้ายด้วย
เอา 126หาร21ได้ครับ
ไม่ต้องเลยครูไม่21หานั่นแหละแต่ก็คือท่องแม่21
6ครับ
เนี่ย 1คูณอะไรลงท้ายด้วย6ก็ทดสอบก็คือลอง
คูณ6
คูณ6ดู
ไม่
21คูณ6ได้ 126ใช่ไหม
ไม่
เพราะฉะนั้น9ก็ต้องคูณ
6ค่ะ
ด้วย9 6
54 ค่ะ
9 6 54ค่ะ
เรียบร้อยครับ 1,000 คะแนน
ค่ะ ข้อนี้ผมคิดตั้งนาน
1,000 คะแนนแล้วนะครับ
ข้อนี้ผมคิดตั้งนานโอ้
โอ้ยโอเคไม่เป็นไร ข้อต่อไป ข้อที่8ครับ
ที่แปด
ที่8ครับนักเรียน ข้อที่8เนี่ยก็ถามชุดหลังเราก็เอาชุดหน้าเขียนก่อน แล้วก็70ต่อช่องสี่เหลี่
เอาคูณ10 เลยครับครูอันนี้ง่ายมากเลย
ยม อันนี้ง่ายมากอันนี้ดูความสัมพันธ์ข้างหน้าครับมันคูณ10ครับคูณเขียนเครื่องหมายคูณด้วยก็ได้จะได้ทำให้เรามึนแล้วก็ตรงนี้ก็ต้อง
160กับ 160
คูณ 10ด้วยครับเพราะฉะนั้นตอบ 160
หก
6
ครับ
100
1,000 คะแนนจ้าตรวจได้เลยใส่คะแนนเองได้เลย
ผมได้8,000คะแนนแล้ว ว้าว
ข้อต่อไปครับ
เกรดสี่ได้ครู
ข้อต่อไปครับข้อที่9ครับผมโอ้บางคนข้อนี้พอเห็นตัวเลขเยอะเริ่มมึนลองดูนะลองดูวิธีคิดของครูนะ
มันหลอก easy
72ต่อ
เก้าสิบเลย
32 9ต่อช่องสี่เหลี่ยม
98แต่ว่าก็ต้อง32 32หาร 8
คือมันไม่ได้ ข้อนี้มันไม่ใช่คูณถูกต้องไหมครับมันต้องเป็นหารแต่แค่
9 ครับ หาร
อยากรู้ว่าเทคนิคอยากรู้ว่า72มันหารอะไรได้9ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ9ไปหาร 72 9 8 72เพราะฉะนั้นข้อนี้มันต้องเกิดจากการหาร8อ๋อมันเตือนครูมาแล้วแป๊บหนึ่งไม่รู้มันตัดหรือเปล่าไม่น่าจะตัดหาร8เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องหาร8 วันนี้
หาร8ครับ หาร 8
เป็นของหลายคนเลยข้างหน้าหาร8ข้างหลังนักเรียนคูณ8มันเลยทำให้ผิด8อะไร32ครับ
4ครับ
84ครับ
ตอบ4ครับ
8 4
แง่ใครไม่ตอบ4บ้างอ่ะบางคนตอบเท่าไหร่นะ8 2 16 8 3 24บางคนตอบ256ก็มีแวบๆวันนั้นที่ส่งงาน
ตอบได้ดีครับ
ผิดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยหาร8ง่ายๆโอเคข้อต่อไปครับข้อที่10เดี๋ยวจะรวมยอดแล้วว่าได้กี่คะแนนข้อที่10ครับมันถามชุดหน้าเราก็เอาชุดหลังมาเขียนก่อนครับไม่ต้องไปกังวลเลยมันถามอะไรก็ช่างมันเราก็เขียนตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ 96
แปดอะไรได้ 96
ต่อช่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเรามาดูชุดหน้าแน่นอนมันเกิดจากการคูณแน่นอนนักเรียนว่าคูณอะไรอ่ะ8คูณอะไรได้ 96อ่ะอยากรู้ว่า8คูณอะไรได้ 96ก็8ไปหาร
2 12 12ครับ
ครูครับแบตผมจะหมดแล้วครับ
96 ไม่รู้ก็จัดการเอาเองเดี๋ยวต้องมีใบงานด้วย8
ใช้แบตสิ
1 8แล้วก็8 2 16คูณ12ไหมลูก
ครับ
นั้น6ก็ต้องคูณเลยด้วย
คูณ12ด้วย
คูณ 12 ด้วยครับ
16 คูณ12 ได้เท่าไหร่ครับผม
192ครับ
100
92
ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
รวมคะแนนเลยจ้าเด็กๆรวมคะแนนเลย
ถูกครับ
ผมได้10,000คะแนน
รวมคะแนนเลย
ได้ 9,000 คะแนน
9,000ครับ 9,000คะแนนครับ
ในสมุดด้วยคุณในสมุดด้วย
10,000คะแนน
แล้วในสมุดเบอร์ครูจะเลยเม็ดแล้ว
ได้ในสมุดครูเฉลย
สมุดไหนอ่ะ
เออมัน
ครูทำ
ใช่ลืม
ไปพร้อมๆครูทำไปพร้อมๆครู
นี่ของครูยังแชร์หน้าจออยู่ปะ
แชร์อยู่ครับ
แชร์อยู่
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันค้าง รวมคะแนนหน่อยใครได้10เต็มเนี่ยกดหมายเลข10มาให้หน่อยดิ ไม่ใช่10ข้อนะ10 เอ้ย 10 ข้อเต็ม
ใครได้เก้าคนเก้าเหรอ
ใครได้9ก็กดหมายเลข9ใครได้8ข้อก็กดหมายเลข8ให้หน่อยครับ
ใครค้างอ่ะ โอ้ย
Stop share โอ้ยมี10มี7มี6มี 8 ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสุนิสาได้8
มีแปดด้วยเลยนะ
8นี่ก็คือตั้ง 8,000 คะแนนอยู่นะ
ท่านผมศูนย์หมดอันนี้
แน่นะครับครู
นี่แหละที่เอามาเฉลยก็คืออยากให้พวกเราได้เห็นว่าอ๋อเราผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ
มีคนแอบกินข้าว
ผมเองครับผมไม่แอบครับผมเห็นเลยครับ
เอาละ ครับเหลือเวลา10 นาที
ไม่มัน
10 นาทีขออนุญาตปิดเสียงครับเตรียมสมุดเลยลูก
เพื่อนกินข้าวอยู่ไงเลยไม่เปิดกล้อง
เตรียมสมุดเลยค่ะ เตรียมสมุดแล้วก็ มีใบงานให้ทำ มีใบงานให้ทำ แล้วเดี๋ยวส่งผ่านลิงก์เหมือนเดิม ทำแนวทางเหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้ลอง ดูนะ ลองดูง่ายๆเป็นการทบทวน ขออนุญาตแชร์เลยนะครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ข้อที่1ครับ
พร้อมแล้วค่ะ
จดโจทย์ไว้ก่อนเลย แสดงวิธีคิดหรือว่าใครอาจจะตอบเลยก็ได้ไหมอนุญาตนะ
มี8ข้อใช่ไหมครับ
นี่ปัดข้อครับผม ไม่ต้องตอบว่าตอบไม่ต้องบอกว่าตอบเลขอะไรนะ ไม่ต้องบอกว่าตอบ
ครูตอบเลยก็ได้ใช่ไหม
เลยได้ครับเขียนโจทย์ลงไปด้วยนะลูกนะ
โอเคครับ ครับ
เขียนโจทย์ลงไปด้วย
ครูครับทำวิธีทำใช่ไหมครับ
วิธีทำครับแต่ว่าถ้าใครมั่นใจตัวเลขนั้นสามารถตอบ
ตอบไปเลยก็ได้
ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยลูกโอเคไหม
โอเคครับ
โอ้ยมันเหมือนกันเลย
เอาเลยเอาเลยแต่ว่าต้องมีโจทย์ด้วยนะมีโจทย์แล้วก็ตอบลงไปได้เลยตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแต่ว่าใครอยากทำวิธีคิดหรือวิธีทำ ลงไปก็ได้ครับ
ผม
เหลือเวลาอีก30วินาที
เรียนกับครูสบายสุดแล้วครับ
ผมตอบเลยดีกว่า
ใจเยอะ
30วินาที
9 9 8
ติ๊ก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอบเลยดีกว่า ขี้เกียจแสดงนะ
มีโจทย์ต้องมีโจทย์ด้วยนะจ๊ะเขียนโจทย์มาด้วยนะจ๊ะ
ไม่ครับผมเขียนไว้แล้วตอบไปเลย
ไปเลยนะจ๊ะ ข้อที่2ค่ะ มาแล้วค่ะ
ไม่ต้องจ่าย มาจ้ะ
เอาความรู้เมื่อกี้นะครับเหมือนบางคนยังไม่คล่องเอาความรู้ที่ครูสอนเมื่อกี้ไปใช้ ถ้าคูณก็ต้องคูณ ทั้งสองเลยนะถ้าหารก็ต้องหาร ทั้งสองเลย
ครูครับตอบในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยไหมอ่ะครู
ได้เลยครับเดี๋ยวต้องเขียนโจทย์ด้วยไง
คือเขียนจุดเสร็จแล้วก็ตอบในช่องสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับไม่ต้องเขียนหลายรอบอยู่ใช่ไหม หรือใครจะแสดงวิธีคิดมาเห็นก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาตอนท้ายคาบก็ส่งมาในลิงก์เหมือนเดิม ไปเลยนะครับ ข้อ3ครับ
ครับ
ข้อ3ครับ
ครูครับ30 วินี่มันก็นานเหมือนกันนะครับ
ไม่เก่งเดี๋ยว คนอื่นด้วยนะบางคนก็เร็วแหละแต่บางคนก็ให้เพื่อนก็ นิดนึง ฝึกครับไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรครับผิดไม่เป็นไรตั้งใจแล้วกันให้ตั้งใจเรียนตั้งใจฝึก ข้อ3ไปแล้วนะครับ ข้อ4ครับ มาแล้วครับ อุ้ยเลขเยอะเลย ตายแล้วรอบนี้ นักเรียนดูให้ดี ถ้ามันหารก็ต้องหารตัวนั้นตัวหลังหารตัวหน้าก็ต้องหารตัวหน้าหารตัวหลังก็ต้องหาร ถ้าคูณก็ต้องคูณด้วยจำนวนที่เหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลัง อย่าสับสนครับไม่ยากไม่ยาก ไปครับข้อ5ครับ บางคนอาจจะสับสนนะครับนักเรียนก็ทำแนวคิดเหมือนที่สอนเมื่อกี้แหละ ชุดไหนที่มันอยู่ครบก็คือ9ต่อ12ตั้งไว้เป็นตัวข้างบนแล้วก็81ต่อช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ดูความสัมพันธ์เอา ว่ามันคูณหรือมันหาร เพราะฉะนั้นอีกตัวก็ต้องคูณหรือหารตามตัวหน้าด้วยไม่ยากลองดูลองดู อีก3ข้อนะครับ วันนี้เห็นภาพพวกเราตั้งใจมากเลยยอดเยี่ยม น่ารักจริงๆ
ครูจัดให้พวกเราข้อละ5,000เลยครับ
เสร็จแล้ว
ไปครับ
ครูจัดให้พวกเราข้อละ 5,000 นะครับครู
ข้อ 6 ครับ ข้อ6เลยจ้ะ ข้อ6จ้ะ
ได้ยินไหมครับครู
ได้ยินครับ
ครับ
ไปเลยนะครับ
ค้าง
ไปเลยครับครูไป
ไปเลยครับ
ข้อ7ครับ ตั้งใจดีมากเลยวันนี้ สุดยอดสุดยอด
ครูครับ bye bye ครับ bye bye ไว้ก่อนครับเหลือ1%สุดท้ายครับ
ข้อ8ครับ ข้อ7ได้ยัง
เลื่อนข้อแล้วครับเลื่อนข้อเลย
มีทั้งหมดกี่ข้อครับครู
8ข้อข้อ8ครับข้อสุดท้าย
เสร็จแล้วยังครับผมจะได้ไปแล้วครับ bye bye ขอไปย้าย